สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง มหัศจรรย์รักทูตนกยูงใน EP ที่ 6-10 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ เจ้าเมืองน้อยมอบเสื้อคลุมให้พระเอก พยายามจับเขาใส่ พระเอกห้ามนางไว้ ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกัน แต่นางบอกว่านางไม่สน ยามที่เจ้าเมืองน้อยผูกเอวให้เขา มือของนางจับถูกเอวพระเอก นางเอกเลยรู้สึกจักกะจี้ขึ้นมา หัวเราะเสียงดัง หันไปห้ามเจ้าเมืองน้อยว่า อย่าจับเอวของพระเอกนางจักกะจี้ จากนั้นทั้งสามก็ไปเดินเที่ยวเล่นในตลาดต่อ พระเอกอยากแยกตัวออกมาจากเจ้าเมืองน้อย เขาเลยบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำ พานางเอกไปด้วย เจ้าเมืองน้อยเห็นพระเอกไปอีกทาง ทางนั้นไม่ใช่ทางไปห้องน้ำเสียหน่อย นางรีบตามเขาไป พระเอกพานางเอกไปหลบเจ้าเมืองน้อย ทั้งสองเผลอสบตากันด้วยความบังเอิญ ยามเดินกลับนางเอกถามพระเอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น พระเอกไม่ตอบคำถาม แต่กลับย้อนถามนางเอก ว่าเที่ยวเล่นมาทั้งวัน ไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างหรือไง นางเอกตอบว่าไม่ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี ได้อะไรมามากมาย พระเอกถามว่าดีอย่างนั้นหรือ นางเอกตอบว่าแน่นอน เจ้าเมืองน้อยฐานะสูงส่ง หน้าตาก็ดี ที่สำคัญคือใจกว้างกับพระเอกมาก พระเอกบอกว่าเขากับเจ้าเมืองน้อยเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีอย่างอื่น ทันใดนั้น พระเอกรู้สึกว่าข้างหลังเงียบแปลกๆ แถมจู่ๆเขาก็รู้สึกปวดแถวหน้าอกขึ้นมา จึงหันไปมองนางเอกพบว่า นางถูกใครบางคนลักพาตัวไปแล้ว พระเอกวิ่งตามคนร้าย คนร้ายพานางเอกมาที่ป่าไผ่ใช้วิชาตัวเบา เหาะขึ้นไปเกาะต้นไม้สูง พระเอกใช้อาวุธลับยิงใส่คนร้าย จนอีกฝ่ายร่วงลงมาพร้อมกับนางเอก พระเอกเข้าไปรับร่างนางเอกไว้ เหตุการณ์นี้เหมือนกับที่เขาฝันเป๊ะๆ ความฝันกลายเป็นความจริง เรื่องบังเอิญหรือคนจงใจทำกันแน่ คนร้ายที่หนีไปได้ กลับมารายงานเหอฮวานว่า ภารกิจล้มเหลว เป็นพระเอกที่มาช่วยนางเอกไว้ เหอฮวานรู้ได้ทันทีว่าพระเอกกับนางเอกมีหนอนหางแดงอยู่ในร่างเชื่อมโยงความตายกัน เขาไม่ชอบพระเอกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาจะดูสิว่า พระเอกจะทำยังไงต่อไป ร้านของพระเอกจัดโปรโมชั่นขายดอกไม้ จึงมีลูกค้าเข้ามาซื้อมากมาย พ่อพระเอกบอกนางเอกว่า คืนนี้ในเมืองไม่เพียงแต่มีโคมไฟให้ชม ยังมีการแขวนป้ายอธิษฐาน แล้วก็ยังมีพิธีเลือกคุณชายเฟิงเฉิงด้วย พ่อใช้ให้พระเอกพานางเอกไปชมงาน พระเอกบอกว่าไม่ได้ คืนนี้นางเอกมีภารกิจสำคัญ ไม่นานมีคนเดินมารายงานนางเอกว่าคืนนี้ นางต้องเป็นผู้มอบรางวัลให้คุณชายเฟิงเฉิง เจ้าลัทธิให้เขาตามตัวนางเอกกลับ เจ้าเมืองน้อยเตรียมโคมไฟไว้ให้พระเอก บังเอิญเจอม่อเชียน เขาชวนนางไปงานเทศกาลโคมไฟด้วยกัน เจ้าเมืองน้อยตอบว่า นางก็กำลังจะไปชวนพระเอกเหมือนกัน เช่นนั้นก็ไปด้วยกัน3คนเถอะ ม่อเชียนบอกนาง พระเอกคงไม่ว่าง เพราะต้องอยู่กับนางเอก เจ้าเมืองน้อยถอนหายใจ เช่นนั้นเราไป2คนก็ได้ นางมอบโคมไฟในมือให้เขา แม้บนนั้นจะมีชื่อของพระเอกสลักอยู่ แต่เขาก็รู้สึกดีที่ได้มากับนาง ทั้งสองเขียนคำอธิษฐาน ก่อนจะนำโคมไฟไปแขวน นางเอกถูกจับแต่งตัว จากนั้นพวกเขาก็พานางไปงาน นางเอกถามพระเอก คุณชายเฟิงเฉิงต้องเลือกยังไง พระเอกตอบว่า แต่ละปีจะมีบุรุษขึ้นเวทีแสดงความสามารถ จากนั้นผู้ชมที่อยู่เบื้องล่างเวที จะมอบดอกไม้ ผู้ที่ได้ดอกไม้มากที่สุด ก็คือคุณชายเฟิงเฉิงประจำปีนั้น นางเอกลองนึก ก่อนที่นางจะมา มีคนรับใช้คนหนึ่งบอกนางว่า ต้องมอบดอกหลิวหลีให้ผู้ชนะ ซึ่งคำว่าดอกหลิวหลี มันไปพ้องเสียงกับคำว่าจุมพิษ นางเอกนึกสงสัย หรือนางต้องมอบจุมพิษให้ผู้ชนะ เมื่อเริ่มการแสดง มีบุรุษมากมายขึ้นมาแสดง งัดกลวิธีเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ชนะ การแสดงเวียนมาใกล้จนจบ พระเอกเห็นนางเอกกระสับกระส่าย ไม่อยากให้คนที่แสดงจบเป็นคุณชายเฟิงเฉิงหรือ นางเอกตอบว่าไม่อยากอยู่แล้ว นางคิดในใจ นี่มันจูบแรกของนางเลยนะ พระเอกบอกนางเอก เช่นนั้นเขาจะทำให้นางสมหวัง พระเอกประกาศตัวเข้าร่วมการแข่งขันคุณชายเฟิงเฉิง พระเอกแสดงความสามารถดีดพิณ ความไพเราะของมันทำเอานางเอกเคลิบเคลิ้ม เขาได้รับดอกไม้ท่วมท้น จึงกลายเป็นผู้ชนะ นางเอกเลยออกมามอบรางวัลให้พระเอก นางเอกทำปากจูจะจูบเขา คนทั้งงานหัวเราะย้อนนางว่าช่างตลกอะไรเช่นนี้ จนความกระจ่างก็ตอนที่คนใช้ยกชามดอกหลิวหลีออกมา นางเอกหัวเราะแก้เขิน ชีวิตนี้ไม่เคยอับอายขนาดนี้มาก่อน ยามเดินกลับบ้านก็ถูกพระเอกล้อตลอดทาง คืนนี้นางเอกหลับลึกเช่นเคย พระเอกบอกเรื่องที่เขาฝันเห็นนางเอกบ่อยๆให้คนสนิทกับม่อเชียนฟัง ที่น่าแปลกก็คือ ฝันพวกนั้นกลายเป็นความจริง ม่อเชียนบอกว่า พระเอกคิดมากไป พระเอกตอบว่าไม่ ตั้งแต่นางเอกปรากฏตัว เขามักพบว่า มือเขาเร็วกว่าสมอง มักจะทำเรื่องที่ตัวเองคาดไม่ถึง ม่อเชียนถาม หรือพระเอกจะชอบนางเอก คนสนิทช่วยเสริม นางก็คิดเช่นนั้น พระเอกตอบว่าไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ นางเอกมีฐานะน่าสงสัย การกระทำก็ลับๆล่อๆ หากไม่ใช่เพราะมีหนอนหางแดง เขาคงฆ่านางตายไปแล้ว ม่อเชียนบอกพระเอกว่า อย่าหวั่นไหวก็แล้วกัน จากนั้นได้หันไปถามคนสนิทพระเอก เรื่องที่เขาให้ไปสืบเป็นยังไงบ้าง คนสนิทตอบว่า ผู้ที่ลักลอบทำร้ายนางเอกคือเหอฮวาน ม่อเชียนฟันธง เช่นนั้นนางเอกก็ไม่ใช่คนเลวร้าย อีกทั้งนางยังฉลาด อาจช่วยพวกเราได้ ม่อเชียนหันไปถามพระเอก พระเอกกลับหลับไปเสียแล้ว เจ้าเมืองน้อยเห็นเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้น นางกลัวว่านางเอกจะแย่งชิงพระเอกไป จึงได้มาขอร้องเจ้าเมือง ช่วยประทานงานแต่งระหว่างนางกับพระเอกให้หน่อย เจ้าเมืองบอกลูกสาวว่า จะแต่งงานก็ต้องถามความเห็นของอีกฝ่ายด้วย หากเขาตกลงค่อยว่ากัน เจ้าเมืองน้อยจึงมาหาพระเอกนางเอกและม่อเชียน ค่ำคืนนี้ พวกเขาต่างรอให้ดอกเย่ฐานบาน เจ้าเมืองน้อยบอกพระเอกว่า รอดอกไม้บานเมื่อไหร่ นางมีเรื่องจะคุยกับเขาด้วย ระหว่างนั้นจู่ๆก็มีคนร้ายบุกโจมตี ใช้อาวุธลับยิงใส่พวกเขา แถมยังได้ขโมยดอกเย่ฐานไป พระเอกตามคนร้ายโดยมีนางเอกวิ่งตาม ในขณะที่เจ้าเมืองน้อยเป็นลมโดยไร้สาเหตุ ม่อเชียนดูแลนาง พระเอกกับนางเอกถูกคนร้ายต้อนในวงล้อม พระเอกจึงชักกระบี่ออกมาสังหารพวกมันตายในพริบตา นางเอกไม่เคยเห็นพระเอกเป็นแบบนี้มาก่อน อดแปลกใจไม่ได้ คนร้ายได้ใช้อาวุธลับปาใส่พระเอกอีกครั้ง นางเอกเข้าไปขวาง อาวุธปะทะเข้ากับแก้วในมือของนางเอกจนมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ร่างนางเอกตกลงไปในน้ำ พระเอกใช้กระบี่ปาใส่คนร้ายจนมันตาย และตามไปช่วยนางเอกขึ้นมาจากน้ำ พบว่าไหล่ของนางถูกอาวุธลับมีพิษ พระเอกดูดพิษออกมาให้ เหตุที่เจ้าเมืองน้อยเป็นลมนั้น เพราะในสุราที่ดื่มเข้าไปเมื่อครู่ มียาปลุกกำหนัดผสมอยู่ นางเรียกชื่อพระเอก แต่กลับลากม่อเชียนขึ้นเตียงจูบเขา ม่อเชียนบอกนางว่า เขาไม่ใช่พระเอก เขาคือม่อเชียน และจูบตอบนาง พระเอกให้นางเอกขี่หลังพากลับบ้านในวันต่อมา นางเอกถามเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเป็นวรยุทธ์ พระเอกตอบนางว่า หากนางไม่ชอบ เขาก็จะไม่เผยออกมา นางเอกตอบว่าไม่เป็นไร หากเขาเป็นวรยุทธ์ เขาก็สามารถปกป้องนางได้ ในตอนนั้น เสียงตะโกนด้วยความเป็นห่วงจากคนสนิทกับไหลเมยดังขึ้น ทั้งสองวิ่งมาหาพระเอกกับนางเอก บอกว่าตนตามหามาทั้งคืน พระเอกจึงพูดขึ้นมา นางเอกได้รับบาดเจ็บเมื่อคืน ก็เลยพักอยู่ที่ริมฝั่งน้ำทั้งคืน เมื่อพวกเขากลับไปถึงเรือน นึกแปลกใจกับสภาพที่ไม่ค่อยเรียบร้อย ของม่อเชียนกับเจ้าเมืองน้อย แต่ก็พอจะเดาเหตุการณ์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกนางเอกมาคุยกับม่อเชียนที่หอเย็นเสีย ปลอบใจอีกฝ่าย ก่อนจะกลับมาคุยกับเจ้าเมืองน้อยต่อ เจ้าเมืองน้อยเล่าว่า เมื่อคืนนางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากที่พระเอกกับนางเอกจากไป นางก็รู้สึกเวียนหัวตาลาย อาจจะเพราะฤทธิ์เหล้า แต่ไม่ต้องห่วง นางจะรับผิดชอบม่อเชียน พระเอกถามว่ารับผิดชอบยังไง เจ้าเมืองน้อยพูดไม่ออก พระเอกกดดันนาง ถึงอย่างไรก็ต้องมีคำอธิบายให้กัน นางเอกบอกให้เจ้าเมืองน้อยผ่อนคลาย ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่นานจากนั้น จู่ๆเจ้าเมืองก็เรียกนางเอกกับพระเอกเข้าพบ ถามนางเอกว่าช่วงนี้ทำอะไร นางเอกตอบว่ากำลังช่วยชาวบ้านแก้ไขปัญหา ท่านเจ้าเมืองปาหนังสือใส่นางเอก เพิ่งมีคนรายงานนางว่า พระเอกกับนางเอกมีความสัมพันธ์กัน นางเอกงงว่าความสัมพันธ์อะไร เหอฮวานเป็นคนอธิบาย พระเอกกับนางเอกนอนอยู่ห้องเดียวกัน ยังใช้วิชาหนอนหางแดงเพื่อช่วยเพิ่มความสนุกบนเตียง เขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องวิชาหนอนหางแดงให้ท่านเจ้าเมืองฟังว่า หากพระเอกกับนางเอกอยู่ห่างกันเกิน3 จั้งก็จะเจ็บปวด ทุกคนจึงพูดเป็นเสียงเดียวกัน หากนางเอกอยากพิสูจน์ตัวตน ก็ต้องออกห่างจากพระเอกเกิน3 จั้ง นางเอกแสดงสีหน้ากังวล ค่อยๆเดินออกห่างจากพระเอก เมื่อเกิน3 จั้ง นางใช้มือตบหน้าเหอฮวาน พร้อมบอกว่า อย่าว่าแต่3 จั้งเลย วิ่ง100 เมตรนางก็ทำได้ เหอฮวานไม่เข้าใจ เรื่องกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง นางเอกบอกท่านเจ้าเมือง เหตุผลที่นางต้องอยู่กับพระเอก เพราะมีคนลอบทำร้ายนาง และคนคนนั้นก็คือลัทธินกยูง เจ้าลัทธิถามนางเอกว่ามีหลักฐานหรือว่าเป็นพวกนาง นางเอกตอบว่ามีแน่นอน พระเอกช่วยเสริม เขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังทำร้ายนางเอก เมื่อวันก่อนเขาปะทะกับคนร้าย ได้สาดเกสรดอกชินซาใส่บนตัวนักฆ่า และเมื่อนักฆ่าคนนั้นกลับไปพบผู้ที่อยู่เบื้องหลัง จะต้องนำเกสรดอกไม้ติดไปถึงคนผู้นั้นด้วยแน่ เกสรดอกไม้นี้ไร้สีไร้กลิ่น แต่ยากที่จะกำจัด ทั้งยังดึงดูดแมลงชินซาที่เกิดจากดอกไม้ได้ด้วย หากเจ้าเมืองมีจุดสงสัย ก็สั่งให้นางกำนันจับแมลงมาสัก 2-3 ตัวลองดูก็จะรู้ ท่านเจ้าเมืองอนุญาต แมลงถูกนำมา มันบินไปเกาะตัวเหอฮวาน โทษของเขาถึงประหาร เจ้าลัทธิขอร้องท่านเจ้าเมือง นี่เป็นคนของนาง นางจะลงโทษเอง เจ้าเมืองอนุญาตตามนั้น แม้เหอฮวานจะทำผิด แต่ท่านเจ้าเมืองก็ลุ่มหลงอยู่ในลัทธินกยูง จึงเกรงใจเจ้าลัทธิ พระเอกนางเอกทำได้ถึงขนาดนี้ ก็นับว่าดีแล้ว ในตอนที่ทั้งสองกลับ คนสนิทกับไหลเมยอดถามไม่ได้ว่า หนอนหางแดงออกไปจากตัวพระเอกนางเอกตั้งแต่เมื่อไหร่ พระเอกเล่าให้ฟัง เป็นเพราะอาวุธลับก่อนหน้านี้ที่ทำร้ายนางเอกมีพิษ พิษของมันมาจากที่เดียวกันกับหนอนหางแดง ล่อหนอนหางแดงออกมาได้ ถือว่าโชคดีเพราะมีภัย ก่อนหน้านี้ศัตรูอยู่ในที่ลับ เขาจึงไม่กล้าเปิดเผย นางเอกยังถามพระเอกต่อว่า เขาป้ายเกสรดอกไม้ใส่นักฆ่าตอนไหน พระเอกตอบว่า เขาไม่ได้ป้ายเกสรดอกไม้ใส่หรอก แค่เห็นว่าบนตัวเหอฮวานมีถุงหอมที่แมลงชินซาชอบที่สุด เลยหลอกเขา ด้วยนิสัยของเขาแล้ว ต้องกินปูนร้อนท้อง เผยพิรุธออกมาแน่ สุดท้ายเรื่องเลยกลายเป็นเช่นนี้ นางเอกนับถือไหวพริบของพระเอก เจ้าลัทธิมาหาเหอฮวานซึ่งอยู่ในคุก ครั้งนี้นางช่วยเขาไม่ได้จริงๆ เพราะเขาทำผิด เหอฮวานอ้อนวอนให้นางพาเขาออกไป แต่ไม่เป็นผล ม่อเชียนหลบหน้าเจ้าเมืองน้อย นางกลับวิ่งมาคุยกับเขาและบอกว่า อยากชดเชยให้กับสิ่งที่ทำ ม่อเชียนปฏิเสธในใจ ในใจของนางมีคนอื่นไม่ใช่เขา เขาไม่อยากฝืนใจนาง เรื่องในวันนั้นปล่อยให้เป็นแค่ฝันหนึ่งตื่นก็พอ พอดีกับตอนนั้น เจ้าเมืองน้อยต้องมาตรวจดูหลักฐานที่บ้านพระเอก บนอาวุธลับที่คนร้ายใช้ในวันนั้น มีวัตถุเรืองแสงอยู่ เจ้าเมืองน้อยคิดว่า อาจจะไม่ใช่ลัทธินกยูงโจมตีทำร้ายนางเอก แต่อาจจะเป็นคนขององค์กรร้อยบุปผาพิฆาต พระเอกพูดไม่ออกเพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่เขา พระเอกเป็นคนอยู่ในองค์กรร้อยบุปผาพิฆาต นางเอกนึกสงสัย ร้อยบุปผาพิฆาตคืออะไรกันแน่ เห็นพูดถึงกันบ่อยๆ ไหลไม่ตอบว่า ร้อยบุปผาพิฆาตเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของลัทธินกยูง ลือกันว่า พวกเขาโหดเหี้ยม ทำแต่เรื่องชั่วช้า โดยเฉพาะหัวหน้า น่ากลัวยิ่งนัก ผู้ที่เป็นศัตรูกับพวกเขาล้วนต้องตาย นางเอกแย้งขึ้นมาว่าไม่ถูก เหอฮวานทำร้ายนาง เพราะนางแย่งตำแหน่งทูตศักดิ์สิทธิ์ของเขา เช่นนั้นร้อยบุปผาพิฆาตจะจัดการนางเพื่ออะไร ไหลเมยตอบว่า เพราะนางเอกก็คือทูตศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะ นางเอกสับสน ไม่ว่าอยู่ทางไหน สุดท้ายนางก็ถูกลอบทำร้ายอยู่ดี ไหลเมยเห็นนางเอกเครียด อยากพาไปผ่อนคลายอารมณ์ แช่น้ำพุร้อนที่ถังเฉียน นางเอกรีบไปเก็บข้าวของทันที ในขณะที่เจ้าเมืองน้อย ถูกลอบทำร้ายด้วยอาวุธลับเช่นเดิม นางยังเข้าใจผิดว่ามาจากองค์กรร้อยบุปผาพิฆาต สั่งทหารตามจับตัวคนร้าย พระเอกกับพรรคพวก วิเคราะห์สถานการณ์ อาวุธลับพวกนั้น มีคนทำลายกลีบดอกไม้เอาไว้ เห็นได้ชัดว่า จงใจใส่ร้ายร้อยบุปผาพิฆาต แต่คนที่ลอบทำร้ายในวันนั้น ฝีมือสูงส่งมากเกินกว่าจะเป็นลูกน้องเหอฮวาน มองยังไงก็ไม่เข้าใจใครกันทำเรื่องเช่นนี้ เจ้าเมืองน้อยถูกล่อมาที่ทำการร้อยบุปผาพิฆาต ซึ่งก็คือทางเฉียน พระเอกกับคนสนิทและม่อเชียน แยกย้ายกันหนี เจ้าเมืองน้อยเข้าตรวจสอบในตัวอาคาร พบเห็นนางเอกที่กำลังแช่น้ำพุร้อนอยู่ในนั้น จึงถามนางว่าเห็นคนร้ายผ่านมาหรือไม่ นางเอกถูกมีดจี้อยู่แถวเอว บอกเจ้าเมืองน้อยว่านางไม่เห็น แต่ก็ได้พยายามส่งซิกให้เจ้าเมืองน้อยรู้ว่าคนร้ายอยู่ในอ่างเดียวกันกับนาง เจ้าเมืองน้อยไม่เข้าใจ ไปตามหาตัวคนร้ายที่อื่นต่อ พระเอกโผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำ ใช้มีดจี้คอนางเอก นางเอกถามเขา เป็นเขาเองหรือคนของร้อยบุปผาพิฆาต พระเอกตอบว่าในเมื่อรู้แล้ว เขาก็อยากฟังเหตุผลที่เขาจะไม่ฆ่านาง นางเอกบอกให้พระเอกวางมีดลงก่อน ค่อยๆคุยกัน พระเอกกลับจับนางเอกประทับตราสัญลักษณ์ร้อยบุปผาพิฆาต ขอเพียงมีรอยนี้ก็คือคนของร้อยบุปผาพิฆาต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นางเอกต้องมารับยาถอนพิษกับเขาทุกเดือน หากเรื่องในวันนี้มีคนอื่นรู้ เช่นนั้นก็รอความตายได้เลย หลังขู่นางเอกเสร็จพระเอกก็จากไป วันต่อมาพระเอกสำนึกได้ว่าเมื่อคืนเขาทำกับนางเอกเกินไป จึงนำดอกไม้มาง้อ นางเอกกลัวพระเอกมาก ถือกรรไกรขึ้นมาขู่เขา พระเอกปัดกรรไกรทิ้งแล้วบอกว่า นางเอกเหมาะกับดอกไม้มากกว่า เมื่อวานเขาทำไปเพราะความจำเป็น แต่เขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายนาง นางเอกบอกให้พระเอกเลิกเล่นละครได้แล้ว ในสายตานางตอนนี้ เขาก็แค่สุภาพบุรุษจอมปลอม สักวันหนึ่งนางจะกำจัดร้อยบุปผาพิฆาตให้สิ้นซาก พระเอกพูดกับนางเอก เช่นนั้นทำตามใจนางเถอะ เขาดึงร่างนางเอก พาเหาะเหินขึ้นไปบนป่าไผ่ บอกให้นางลืมตาดูว่าตอนนี้นางอยู่ที่ใด หัวใจนางเอกแทบวาย เพราะนางกลัวความสูง พระเอกบอกให้นางเอกตีเขาได้เลย เขาพานางมาระบายความโกรธที่นี่ นางเอกจึงเริ่มโวยวายสาธยายถึงชีวิต พลิกล็อกที่ทำให้นางมาอยู่ในโลกแห่งนี้ เมื่อเห็นว่านางระบายจนพอใจแล้ว พระเอกค่อยพานางเอกกลับแล้วปลอบใจนางเอก ไม่ว่านางจะผ่านเรื่องอะไรมา แต่สำหรับเขาแล้ว นางไม่ใช่คนไม่เอาไหน ต่อจากนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะเจออันตรายอีก เพราะเขาจะปกป้องนางเอง เพียงแต่ในเมื่อนางเข้าร่วมร้อยบุปผาพิฆาต ก็ต้องทำตามกฎต่อไป ห้ามล่วงเกินเบื้องสูงอีก นางเอกเริ่มบ่นพระเอก มีแต่กฎก่อนหน้านี้นางทำตามกฎของลัทธินกยูง ตอนนี้ทำตามกฎร้อยบุปผาพิฆาต นางทนมามากพอแล้ว นางไม่อยากเล่นอีกต่อไปแล้ว นางเอกหนีพระเอกกลับบ้าน คืนนี้พระเอกหลับและฝันว่า เขาได้แต่งงานกับนางเอก เขาชักสงสัยขึ้นมาทุกที เพราะฝันทีไร มันก็กลายเป็นความจริง เลยเรียกให้คนสนิทตามหมอที่ดีที่สุดในเมืองมาตรวจดูอาการ ว่าเขาเป็นโรคอะไรกันแน่ เหมือนเป็นโรคหัวใจ ยามเช้าหมอมาถึง พระเอกเล่าอาการให้หมอฟัง หมอบอกว่า พระเอกอาจเหน็ดเหนื่อยมากเกินไป เขาจะจ่ายยากล่อมจิตให้ แค่กินทุกวันก็จะบรรเทาได้ พระเอกบอกว่า ก่อนหน้านี้ให้ยากล่อมจิตเข้ามาแล้ว มันไม่ได้ผล หมอจึงพูดความจริง ว่านี่คือโรคคะนึงหา คนหนุ่มสาวพอถึงวัยก็จะฝันแบบนี้ เป็นเรื่องธรรมดามากของมนุษย์ เขาจะจ่ายยาปรับสมดุลให้เรื่องความรักน่ะ รีบร้อนเกินไปก็ไม่ได้ พระเอกอายรีบบอกให้คนสนิทไปส่งหมอ นางเอกมาสืบความเรื่องร้อยบุปผาพิฆาตจากเจ้าลัทธิ จนรู้แจ้งเห็นชัดว่าสองกลุ่มนี้เป็นศัตรูกันจริงๆ และการกระทำของนางในยามนี้ ก็เหมือนเหยียบเรือสองแคม ภายนอกมีหน้าที่รับผิดชอบลัทธินกยูง ลับหลังกลับต้องอยู่กับร้อยบุปผาพิฆาตของพระเอก เสี่ยงคอขาดยิ่งนัก เพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับความฝันของพระเอกแล้ว คนสนิทถึงกับพาพระเอกไปหาหมอดู หมอดูทำนายว่า พระเอกได้พบกับคนที่ชะตาลิขิตแล้ว พรหมลิขิตนี้ไม่จำเป็นต้องก้าวก่ายมากเกินไป ขอเพียงฟังฟ้าลิขิต จะมีผลลัพธ์ของมันเอง พบในฝันเป็นวาสนาในชาติก่อน เรื่องวาสนาแทนที่จะฟังผู้อื่นพูด มีสู้ค้นหาด้วยตัวเองดีกว่า จากนั้นหมอดูก็เริ่มไขตำราดูดวงให้พระเอก นางเอกเริ่มตรวจสอบคดีต่างๆของร้อยบุปผาพิฆาตจากเจ้าเมืองน้อย พบว่าแต่ละคดีเกิดจากการแฉลัทธินกยูงทั้งนั้น นางเอกถามเจ้าเมืองน้อย ถ้าหากร้อยบุปผาพิฆาตมีเพื่อนของเจ้าเมืองน้อยอยู่ด้วยล่ะจะทำเช่นไร เจ้าเมืองน้อยตอบว่า ด้วยฐานะเจ้าเมืองน้อย จะทำผิดกฎเพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้อย่างไร ต่อให้มีสหายของนางอยู่ นางก็จะสับคนพวกนั้นเป็นชิ้นๆ นางเอกตกใจ ดูท่าหากรู้เรื่องของนางขึ้นมา ศพคงไม่สวยแน่ พ่อมาสอบถามพระเอกเกี่ยวกับสตรีในฝันของเขา ว่าใช่นางเอกหรือไม่ พระเอกปฏิเสธว่าไม่ใช่ พ่ออยากให้พระเอกแต่งงานกับนางเอก เตือนสติพระเอก ในฝันของเขาเป็นใครก็ช่าง ลืมไปเถอะ ถึงว่าทำไมช่วงนี้ นางเอกถึงไม่มาบ้านเราเลย พ่อต่อว่าพระเอก คิดจะเปลี่ยนใจแล้วสินะ พระเอกตอบว่าเขาลืมไม่ได้ พ่อจึงแนะนำวิธีการลืมให้พระเอก ให้เขาอยู่ห่างผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ พอผ่านไปก็จะลืมหมดเอง พระเอกเลยลองเอาวิธีการนี้มาใช้กับนางเอก ยามเจอกันเขาหลบหน้านาง นางเอกก็ยิ่งวิ่งเข้าหาพระเอก นางขอเขาถอนตัวจากร้อยบุปผาพิฆาต พระเอกไม่อนุมัติ ซ้ำยังหนีนางเอก นางเอกจึงดึงพ่อพระเอกเข้ามาเกี่ยว ให้เขาช่วยตามตัวพระเอกให้ จากนั้นนางก็เข้าไปอ้อนวอนพระเอก เพื่อขอถอนตัว พระเอกจึงขู่นางเอก ถ้านางทำตัวใกล้ชิดกับเขาแบบนี้ เขาจะไม่ให้นางได้เห็นตะวันอีก นางเอกจึงพยักหน้าเข้าใจ คนสนิทบอกพระเอก นางเอกต้องการเช่นนั้น ก็ปล่อยนางไปเถอะ พวกเรามีวิธีจัดการเป็นร้อยเป็นพัน เพื่อไม่ให้นางพูด พระเอกบอกว่าไม่ได้ เขาอยากหลุดพ้นจากฝันก่อนแล้วค่อยปล่อยนางไป วันต่อมานางเอกก็มาวิงวอนพระเอกเช่นเคย พร้อมทั้งเขียนหนังสือมาด้วย พระเอกประทับตราลงในหนังสือให้นางเอก เพียงแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ เรื่องการถอนพิษร้อยบุปผาพิฆาต หากนางอยากถอนพิษแล้วล่ะก็ ให้ไปที่หลังเขา ตามหาพืชชนิดหนึ่ง ชื่อว่ารากหยกขาว ขาวขาวอ้วนๆเหมือนหัวไชเท้า เห็นก็จะรู้เอง นำมันไปแช่น้ำ1 อาทิตย์ จากนั้นดื่ม 2-3 วัน พิษบุปผาก็จะหายไปเอง นางเอกขอบคุณพระเอกที่ชี้แนะ วันนี้เจ้าเมืองน้อยมาหาม่อเชียน เขาจึงหลอกถามนางเกี่ยวกับเบาะแสร้อยบุปผาพิฆาต เจ้าเมืองน้อยเล่าว่า คืนนั้นร้อยบุปผาพิฆาตลอบเข้าจวนนาง คิดจะสังหารนาง นางจึงพาคนไล่ตามไปตลอดทาง จนกระทั่งหาฐานที่มั่นร้อยบุปผาพิฆาตเจอในคืนนั้น แต่หลังจากนั้นนางตามหาอะไรไม่เจออีกเลย ม่อเชียนปลอบใจนางว่าไม่เป็นไรหรอก วันหน้าต้องมีโอกาส นางเอกพาไหลเม่ยมาตามหารากหยกขาวตามคำชี้แนะของพระเอก ทั้งสองแยกกันหา ไหลเม่ยเดินไปตามทาง กลับพบคนสนิทของพระเอกกำลังอาบน้ำอยู่ที่น้ำตก ทั้งสองจึงกระอักกระอ่วนไม่น้อย ในตอนที่เจอกัน นางยังขู่เขาว่า หากเขาพูดอะไรออกไป นางจะตัดลิ้นเขาซะ นางเอกเดินตามหาไปทั่ว สุดท้ายพบสิ่งที่คล้ายกับรากหยกขาว แต่ใครจะคิดว่า แค่นางก้าวเท้าเข้าไปใกล้มัน เบื้องล่างกลับมีกับดักรอนางอยู่ นางเอกตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ ปีนขึ้นไปก็ไม่ได้ ซ้ำร้ายฝนยังตก นางร้องเรียกพยายามหาคนช่วย เป็นพระเอกที่กางร่มเดินมาหานางเอก นางเอกตะโกนบอกให้เขาพานางขึ้นไป พระเอกถามทำไมเขาต้องช่วยนางด้วย เมื่อวานนางเขียนไว้ในหนังสือเอง ว่าเส้นทางกว้างใหญ่ต่างคนต่างไป เขาไม่ใช่คนจิตใจดี คิดเหตุผลที่จะช่วยนางไม่ออก นางเอกถามพระเอก เขาจงใจใช่ไหม เขาคิดจะฉวยโอกาสนี้ บังคับให้นางกลับเข้าร้อยบุปผาพิฆาตใช่หรือไม่ ไม่มีวันเป็นแบบนั้นหรอก ต่อให้นางต้องตายอยู่ที่นี่ นางก็จะไม่ยอมก้มหัวให้เขาเด็ดขาด นางเอกไล่ให้พระเอกกลับไป แต่เพียงครู่เดียว นางก็ต้องเรียกเขากลับมา เพราะในหลุมแห่งนี้อันตรายมากจริงๆ มีอสรพิษอยู่ด้วย นางเอกบอกพระเอกว่านางยอมแล้ว ต่อไปถ้านางอยู่ร้อยบุปผาพิฆาต ตายก็เป็นศพของที่นั่น ช่วยนางขึ้นไปทีเถอะ พระเอกบอกให้นางเอกคิดให้ดี นางเอกตอบว่านางคิดดีแล้ว พระเอกจึงโยนเชือกลงไปให้นางเอก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 6-10 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า